สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะหน่อไม้หน่อไม้ของเรายังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกกอหนึ่งนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้ก็ยังขึ้นอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเอาน้ำมาลดนะคะ เผื่อจะได้กินหน่อไม้ปลายฝนต้นหนาว นี่ค่ะแขนง อันนี้ก็แขนงค่ะ นี่ค่ะจะพาไปดู กอใหญ่ นี่ เห็นไหมคะ หน่อไม้เราก็ยังมีอยู่ค่ะ ไหนคะนี่หน่อหนึ่ง มีข้างในอีกหน่อไหมคะ ดูดีๆนะ นี่ ตอนนี้ก็ยังมีแขนงอยู่ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะแขนงขึ้นเต็มเลยค่ะ แขนงของเรา จะพามาดูอีกนะคะ นี่ค่ะหน่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยังมีหน่อไม้อยู่ค่ะ คิดว่าจะไม่มีหน่อไม้กินแล้วเนี่ย ขนาดฝนทิ้งช่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำ เออต่อสายยางมาลดนี่ค่ะ ก็ยังมีค่ะ นี่หน่อ แขนงมันก็ออกนะคะ อืม นู่นค่ะอยู่ข้างในนู่นค่ะหนูนู่นนู่นนู่นเราเอาไม่ได้เลยข้างในนู่นค่ะหน่อหนึ่งหน่อใหญ่ด้วย ก็ยังดีก็ยังเหลือไว้ให้เรากินหน่อยนึง นี่ค่ะแขนง นี่แขนงนะคะ แขนงหน่อใหม่ นี่ค่ะกำลังออกเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะนี่ค่ะ เนี่ย โอ้ยหน่อไม้กินได้ทั้งปีละค่ะเนี่ย ถ้าหมั่นรดน้ำนะคะ หน่อไม้จะมีหน่อไม้ให้เรากินได้ทั้งปีเลยนะคะ กำลังออกเลยค่ะเนี่ยนี่แขนงเหมือนกัน กินไหม มีหน่อไม้มี ปลูกไว้ทั่วนะคะเนี่ยกำลังลงเลยค่ะ ลงหน่อเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ ค่ะ นี่หน่อ นี่หน่อนึง นี่หน่อหน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะกำลังออกมานี่ค่ะเนี่ย โอ้โหหน่อถ้าเราเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ รู้สึกว่าปีนี้จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ไว้ แล้วก็เอาใบไม้เอาใบของ ใบของใบไม้นี่นะคะ แล้วเราเอามากบค่ะ เอามากบแล้วก็ มันความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เรากินอีกนะคะ หน่อไม้ เห็นไหมคะหน่อใหญ่ใหญ่ อืม วันนี้พามาดูหน่อไม้ ปลายฝนต้นหนาวค่ะ หน่อสวยๆค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้แกงได้ได้หม้อหนึ่งพอดีเลยนะคะ มองดู เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเอาน้ำมาลดนะคะ รักษาหน่อไว้ ถ้าเราถ้าหน่อไม้ไม่มีน้ำ หน่อไม้ก็จะแกร่นตาย ค่ะ เราก็จะเสียดายนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ